Yeah, let's go. I ain't the
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่อง OAT YAMA BIKE R15 ครับผม ก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่เรามีการไปเคลมโอลิงนะครับผม จากการใช้งานมาประมาณ2วันเข้าวันที่3เนี่ย โอลิงมันรั่วอีกแล้วโอ้โหโคตรยังเซ็งเลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องยังไงอะนะผมว่า มันรั่ววันนี้กลับบ้านนะครับวันนี้ มันรั่ววันที่เราต้องเดินทางกลับบ้านยังไงประเด็นแล้วก็คือ เป็นวันที่ที่นั่นเขาปิดแล้วครับศูนย์ที่เราไป เคลมนะ แล้วเรื่องก็คือ ทำไงไม่ได้เราก็ได้แต่แวะให้เขาดูให้ศูนย์ที่ผมผ่านให้ดูที่เป็นศูนย์ยามาฮ่านะครับศูนย์แรกก็ พี่เขาก็แนะนำดีนะอะไรเงี้ย ตอนแรกมันยังรั่วไม่เยอะไง เขาก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นน้ำมันที่เช็ดออกไม่หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็ขับมาเรื่อยๆ แล้วจากนั้นนะพอเข้าเขตเมืองกาญผมก็ จะผ่านศูนย์ที่ผมออกนั่นแหละ ศูนย์เนี้ย001ในเมืองกาญนะที่ผมออกอ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจแวะเข้าไปหาช่างครับให้ช่างดู แต่ปรากฏว่าช่างไม่ดูให้เลย <laughs> ไม่สนใจไม่อะไรเลย เพราะด้วยความมันเป็น R15 ครับเขาบอกว่ามันต้องรื้อเยอะ จึงทำให้เขาไม่อยากจะทำให้อ่ะประมาณเนี้ย เขาก็เลยไปเปรียบว่าถ้าเป็น MT15 เขาก็จะดูให้เขาบอกมันต้องลองหลายอย่างนู่นนี่นะผมก็ไม่รู้นะ ว่ายังไงแต่คือศูนย์ที่ผมออกมานี่คือไม่ได้เรื่องเลย การ service ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ผมก็เลยไปที่อีกศูนย์หนึ่ง เป็นของยามาฮ่าเลยไม่ใช่แบบเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ช่างเขาก็เข็นรถขึ้นไปดูให้ส่องให้ดูให้ตั้งหนัก จึงได้ข้อสรุปนะครับว่ามันรั่วที่จุดเดิม เขาก็เลยว่าพี่ให้เราอ่ะก็ไปให้ที่ศูนย์แรกที่เคลมให้เราอ่ะแก้งานให้เราครับผมเพราะว่า เหมือนเขาทำมาไม่ ผมไม่แน่ใจว่าทำมายังไงอ่ะเราก็ไม่อยากจะตีความว่าเขาทำมาไม่ดีหรือเปล่า อาจจะผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะ ก็เลยเนี่ยครับเราก็ต้องขับกลับตอนที่โอลิกยังรั่วอยู่เหมือนเดิม รั่วเยอะกว่าตอนมาอีก <laughs> แต่คือสิ่งที่เราไม่ประทับใจศูนย์ที่เราออกมาก็คือเขาไม่ให้ความช่วยเหลือเลยนะครับผมไม่ดูไม่อะไรเลยครับ คือผม เดินทางมาถึงศูนย์ที่ผมออกอ่ะตอน 10:30 ผมก็รีบไปหาเลยเพื่อเขาจะได้แบบ มีเวลาดูให้มีเวลาทำให้ได้เคลมให้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าช่างบอกว่า ต้องมาเช้ากว่านี้ <laughs> ก็ไม่ว่ากันครับ เราก็จะได้จำไว้นะว่าศูนย์ไหนเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อยามาฮ่า R15 คันเดียวด้วยนะครับ ศูนย์ก็มีเยอะ แล้วซื้อไม่ได้อะไรนะ คืออย่างน้อยน่าจะบริการเราหน่อยได้ไหมอะไรกันแต่ในที่สุดอื่นเราก็ไม่ได้ออกที่เขาด้วยแต่เขาแบบ บริการโคตรดีเลยอ่ะแบบประทับใจจัดเลย ก็ทำให้รู้ไว้ครับ พูดไปก็เท่านั้นครับดราม่าเปล่า ก็ลมอาจจะเข้าไมค์นิดหน่อยครับหมวกกันน็อกมัน ค่อนข้างที่จะ ใหญ่กว่าหัวผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ปีนี้ก็ปี 2021 แล้วนะครับ โลกยังไม่แตกนะ ก็เที่ยวก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เที่ยวก็ขอให้เที่ยวสนุกสนุกนะ แล้วก็ห่างไกลจากภัยโควิดนะครับ โอ้ ผมรู้สึกว่าเสียงลมมันปะทะแรงแล้วก็ เข้าไมค์เยอะแน่เลยอ่ะ